สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเก่าแก่ห้างหนึ่งแถวปิ่นเกล้านะครับ จะมาเยี่ยมเพื่อนครับ เพื่อนชื่อบัวน้อยนะครับนึกออกยังครับมาที่ไหน วันนี้จะมาเยี่ยมคิงคองบัวน้อยที่สวนสัตว์พาต้าครับไปดูเพื่อนผมยังอยู่ดีสบายดีอยู่หรือเปล่าไปดูกันครับ ตอนนี้อยู่ในห้างพาต้าแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะครับ ตอนนี้ในส่วนของห้างเนี่ยเปิดแค่ชั้น1นะครับ แล้วก็ชั้น5นะฮะซึ่งเป็นสวนสัตว์เลยนะครับ ถ้าเข้ามาก็จะมีอะไรครับ จะมีแค่ขายของเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปที่ลิฟต์เพื่อจะขึ้นไปชั้น5แล้วก็ไปซื้อบัตรเข้าสวนสัตว์กันนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนโถงตรงกลางนะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยจะมีการจัดงานอะไรกันตรงนี้ประจำเลยครับ เดินเข้ามาด้านในสุดนะครับ จะเจอป้ายนี้นะครับจะเจอช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ จะเป็นลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น 5 จุดจำหน่ายตั๋วครับ พอเดินเข้ามาด้านในหน้าลิฟต์นะครับ ก็จะเจอพี่ผู้หญิงที่เป็น Security นะครับ พอพี่แกเห็นผมถือกล้องมาด้วยเนี่ย แกก็ถามผมว่าผมจะมาถ่ายทำรายการหรือมาถ่ายคลิปอะไรหรือเปล่า ถ้าต้องการถ่ายคลิปเนี่ยต้องมีการเขียนเอกสารเซ็นเอกสารเพื่อขออนุญาตก่อนนะครับ แล้วพี่แกก็ขอบัตรประชาชนผมไปครับ แล้วก็ให้ผมเซ็นชื่อเพื่อขออนุญาตก่อนครับ ไม่ยุ่งยากครับ พอเซ็นเสร็จปุ๊บเราสามารถถ่ายทุกอย่างได้เลยครับ
ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 5 นะครับ มาถึงแล้วชั้น 5 เราก็จะเจอสวนสัตว์พาต้าครับ
เราจะต้องมาซื้อตั๋วที่ชั้น 5 นะครับ ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 5 ซื้อตั๋วตรงนี้แหละครับ ราคาค่าตั๋วสำหรับคนไทย 80 บาทเองนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ช่วงนี้ปิดเทอมด้วย พาลูกๆมาเที่ยวกันนะครับ เราซื้อตั๋วที่ชั้น 5 ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวสวนสัตว์เองเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 6 กับชั้น 7 นะครับ ชั้น 6 กับชั้น 7 เนี่ยจะแบ่งโซนเอาไว้นะครับ ชั้น 6 ก็จะเป็นโซนสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์กลางคืนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าชั้น 7 จะเป็นสัตว์ที่อยู่กลางแจ้งนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่อยู่ของคิงคองที่เราจะมาเยี่ยมกันวันนี้แหละครับ ในโซนชั้น 6 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นโซนสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมีเต่าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสัตว์กลางคืนซะส่วนใหญ่นะครับ บางตัวนี่ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของให้เด็กเล่นนะครับ มีอุปกรณ์มายากลขายมาซื้อน้ำให้ลูกหลานๆดื่มตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ และนี่ครับไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ ตอนนี้เป็นส่วนของโรงละครนะครับ ซึ่งวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยจะมีโชว์มายากลหรือโชว์อะไรให้เด็กๆได้สนุกกันนะครับจำได้ว่าเมื่อก่อนนี้ที่มาเนี่ยจะมีการโชว์ละครลิงนะครับ ลิงปากิจนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ
โลกของสัตว์กลางคืนนะครับ ไม่น่ากลัวว่ะ คนก็ไม่ค่อยมีนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่ช่วงกลางคืนหมดเลย ก็จะดูมืดๆหน่อยๆนะครับ ไม่รู้ตัวอะไรบ้างเนี่ย นะครับ ก็เป็นส่วนของสัตว์ เฮ้ยเชี่ยงู อุ้ยขอโทษครับคำหยาบคาย เพราะผมเป็นคนกลัวงูครับ โอ้ตรงนี้งูทั้งนั้นเลย โอ้นี่ก็งู โอ้เดินคนเดียวด้วย น่ากลัวว่ะ จำได้ครับว่าตอนที่เป็นเด็กอ่ะ ก็มาเดินตรงนี้ก็กลัวเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นงูล้วนๆเลยแล้วผมโคตรกลัวงูเลยอ่ะ ขอแบบเดินผ่านๆเร็วๆแล้วกันนะ น่ากลัวน่ากลัวผมกลัวแล้วก็เกลียดงูมากครับ เอางูมาโยนใส่ผมว่าผมตายเลยนะ อ่ะไปครับโหงูเต็มเลย ไปครับไปไปไป อย่าหลุดออกมานะ ความรู้สึกเหมือนตอนเด็กๆเลยนะครับ ตอนที่มาเดินเมื่อก่อนเนี่ยครับ มาเดินในโซนนี้โคตรน่ากลัว เพราะว่าข้างๆอ่ะ ทางเดินมานิดเดียวนะ แล้วข้างๆก็เป็นตู้ใส่งูไว้ครับ แล้วผมอ่ะเป็นคนโคตรกลัวงูอ่ะ แล้วก็จะเดินแบบเสียวๆอ่ะ ทุกวันนี้ยังเสียวอยู่เลยนะมาเดินอย่างเงี้ย งูอยู่ข้างๆอย่างนี้เลยครับ
เสร็จจากชั้น 6 นะครับ เราก็เดินต่อมาที่ชั้น 7 ครับ ชั้น 7 จะเป็นโซนของสัตว์กลางแจ้งนะครับ เป็นพวกนก เป็นพวกลิง แล้วก็เพื่อนเรานี่แหละครับ คิงคองก็จะอยู่ที่ชั้นนี้ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่ายังอยู่ดีสบายดีอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนน้ำตกนะครับ จำได้ว่าเมื่อก่อนนี้ที่มาเนี่ยจะมีพวกนกแก้วนกมาคอให้เรามาถ่ายรูปครับ มีงูให้ถ่ายรูปด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นลิงเป็นชะนีเป็นอะไรพวกนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับกรงคิงคองครับ แล้วตรงข้ามกันก็จะเจอคิงคองละ อยู่ไหนอ่ะ หาไม่เจอไปหลบอยู่ไหน
เจอแล้วครับ บัวน้อยมานั่งอยู่ตรงนี้นี่เอง สังเกตไหมครับว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยจะมีเงาสะท้อนใช่ไหมครับ เพราะว่าเท่าที่ถามพี่ๆเขานะครับ เขาบอกว่ารอบๆกรงคิงคองเนี่ยครับจะมีกระจกนะครับกั้นอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามีเหตุผลครับ ข้อ1คือเขาไม่อยากให้มีเชื้อโรคเข้าไปข้างในเขาควบคุมเชื้อโรคนั่นแหละครับอย่างที่2คือเขาไม่อยากให้เด็กๆหรือใครที่มาดูคิงคองเนี่ยให้อาหารครับ
เหลือตัวเดียวใช่ไหมพี่มีตัวเดียว
เพราะว่าการให้อาหารโดยที่ไม่ผ่านการตรวจสอบก่อนเนี่ยอาจจะทำให้คิงคองมีปัญหาได้นะครับ
อันนี้ลิงอุรังอุตังนะครับ ดูท่าทางมันนอนเนี่ยครับ สุดยอดจริงๆตัวนี้
จากที่เดินดูมาทั้งชั้น 6 ชั้น 7 นะครับ ถามความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหมดเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ ดูแล้วก็มีของกิน กินดี อิ่มหมีพีมันนะครับ ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์กันทุกตัวเลยครับ ฟลามิงโก้ฝูงนี้ยังอยู่เลยครับ จำได้ว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยยังเคยมาถ่ายรูปกับฟลามิงโก้ฝูงนี้อยู่เลยนะครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะก็จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นการได้กลับมาแล้วก็มารื้อฟื้นความหลังแหละนะครับ อะไรหลายอย่างที่เราเคยเห็นอยู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะอย่างบัวน้อยคิงคองที่เราเคยดูเมื่อ30ปีที่แล้วนะก็ยังอยู่ดีนะเขาก็อยู่ตัวเดียวแหละครับก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างบางทีเขาเดินเข้าไปอยู่ข้างในผมก็ยืนรอตั้งนานกว่าเขาจะออกมาข้างนอกนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าด้วยความที่ ห้างพาต้า ก็เหมือนกับไม่เหมือนกับจะปิดอะเนาะมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็มีการกลับมาที่จะทำให้สวนสัตว์นะครับมันดูดีขึ้นอะนะก็เห็นถึงความพยายามนะครับแล้วก็เรื่องสัตว์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเขาดูแลดีอยู่แล้วนะครับ ตัวอ้วนอิ่มหมีพีมันเลยนะครับก็จริงๆอยากให้ มาช่วยกันนะมาอุดหนุนคนไทยเนี่ย80 บาทเองครับผมว่าได้มาเห็นคิงคองก็คุ้มแล้วนะครับก็มาสนับสนุนกันครับ ก็เป็นการให้กำลังใจกันนะครับตอนนี้เองก็มีหลายๆที่ก็เริ่มเข้ามา ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสวนสัตว์พาต้าแล้วนะครับผมเชื่อว่ายังไงซะตัว สวนสัตว์พาต้าเนี่ยก็ยังเป็นสวนสัตว์กลางกรุงที่เดียวอยู่นะครับก็พาลูกๆหลานๆนะครับช่วงนี้ปิดเทอมด้วยพามาดูสัตว์กันครับ80 บาทผมว่าคุ้มแหละนะครับก็มาช่วยๆกันครับ สวนสัตว์จะได้อยู่กันได้ต่อไปนะครับผมว่าดีมีสวนสัตว์อยู่กลางกรุงเทพแบบนี้นะครับมานะใครได้ดูแล้วก็มาอุดหนุนกันนะครับ